คนที่รับการสำหรับการติดตามนะครับ ก็ติดตามมา ผมเชื่อแหละว่า Subscriber ที่มันมี สี่หมื่น กว่านี้คือเป็นน่าจะเป็นบุญเก่า <laughs> ก็คือเป็น Subscriber เก่าๆทั้งนั้น แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะไม่มีไม่ได้ใช้ไม่ได้เข้ามาดูหรือว่าไม่ได้แจ้งเตือนในเรื่องนั้นแล้ว ประมาณนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมไม่ใช่ปัญหา ผมสามารถเล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ผมก็ทำไปเรื่อยๆเป็น hobby คนที่ดูเขาก็ดูเป็น hobby เหมือนกันครับ ดูเป็นเวลาว่างเพื่อ entertain ตัวเอง ผมก็ entertain ตัวเองเหมือนกันนะ การงานตอนนี้ก็มีอะไรให้ทำอยู่ครับ ก็ไม่ได้อาจจะไม่ใช่รายได้หลักจากการทำ YouTube ทำ stream ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใส่ใจนะครับ <laughs> ทางคนน่าจะเข้าใจกันสำหรับคนวัยทำงานกันแล้วนะครับ พูดแบบเป็นผู้ใหญ่กันเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่าคนที่ดูส่วนใหญ่ของผมนี่เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะครับ <laughs> ถ้ายังก็ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่เข้าไงเอ่ย ต้องชนปะชนเลยใช่ไหม คุณอยากให้ผมชนใช่ไหมครับ ได้ดิครับ ผมชนแล้วนะ บื้ออ๋อติด ไปไม่ได้ ไป ชนเลย อ๋อ น่าจะเข้าไปในล้อมากกว่า โอ้โห ของแทบพังโถโอเค ภารกิจต่อไปของเราก็คือการเข้ามาในห้องนี้นั่นเอง เปิด ปีบเฮ้ย รถไปแล้ว รถ ไม่ ด้วย ด้วย ไปด้วย โอ้โอ้โอเค โลกอะไรเนี่ย โลกเหลือเกินพิมพ์ได้ไหม ข้อความขึ้นมาเต็มเลย โอเค ไปกันต่อ ถ้าเกมนี้จบเร็วก็ ก็น่า น่า น่าสนใจดีเหมือนกัน ดูโดยรวมแล้วนั่นบนน่าจะต้องมีขึ้นไป แต่ว่าไม่มีพลังงานอะไรเพิ่มนะครับก็เป็นว่าเราเก็บอันนี้เข้าคลังเลยเลย เรา เรา เราเลย เราเลยแล้วกันนะ โอเคมีตัวล็อกล้ออยู่เนาะ สบาย พวกหนังสือเก่านะ ได้หมดปะเนี่ย คืออะไรอะเอ๊ะผมว่าเราจะต้องดึงมันลงมาแหละปะโอ้ ใช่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  นี่ได้ปะ น่าจะต้องไปอีก ต้องแบบสุดเลย โอ้โห ถังอะไรก็กระจายไปหมดเลยนะครับ น้ำมันที่สะสมไว้ โอเค โอเค เช็คงาน งานว่าง เอาละที่เราต้องทำต่อไปนะครับ น่าจะ โอ้ ผมว่าผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า เอานี่มาดีกว่า <laughs> มาเลย ดันได้ไหม อ๋อ มันจะเปิดประตูได้ เอาแล้วมันมา มันมาอยู่ในเรือแล้วว่ะ ผมขอเรียกเรียกว่าเรือแล้วกัน อะไรอ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่ช่องนี้ปะ อะไรอ่ะ โว้ อะไรอ่ะ ดูดฝุ่นเหรอ อ๋อ มันมีบอกการพังของเครื่อง เครื่องยนต์ด้วยนี่หว่า ซ่อมสักหน่อยแล้วกัน แหม ขนาดนี้ละ แต่ตอนนี้คือผมรำคาญเพลงว่ะ <laughs> ไหนมีอะไรแก้พังบ้าง อันนี้เบอร์สอง เต็ม แล้วก็เบอร์สองแนวตั้ง อ่า เรียบร้อย แล้วก็มีอันนั้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ปะ เครื่องยนต์ปะ อ่า โอเค ล่วง อ่ะ ล่วงให้หมดอ่ะ ไป น่าจะต้องไปกันต่อแล้วแหละครับ แชทบอร์ดเด้งๆรัวๆเลย พอเปิดขึ้นมาเท่านั้นแหละ เด้งรัวๆเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ดีแล้วปล่อยมันนั่นแหละ เฮ้ย ทรัพยากร วิ่ง เปิด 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 <laughs> ปิดบ้าเลย เออ ตอนนี้ผมไม่ไหวละ ผมอยากอยู่เงียบๆละ คุณ คุณต้องเงียบได้แล้วปะ เต็มทั้งนั้นเลย ก็คุณไม่เงียบอะครับ ผมว่านี่ต้องเป็นเครื่องดูดแน่ๆเลยว่ะ แบบ แบบเนี้ยครับ เดี๋ยวให้ดู ทางไหน แต่พอเราขับผ่านไปใช่ปะ มันก็จะแบบ เฮ้ย ไม่ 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 เอ้ย พอดี นี่เหมาะกับการสาธิต แมว มาเนี่ยครับ เชดโดก็เท่ เฮ้ย อย่าล่วง ของที่ฉันจัดไว้ ทั้งหลายแหล่ The fuck เออ ไป ไม่มีลมอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว สิ่งถัดไปที่เราจะที่เราจะทำลายแน่ๆนะครับ ก็คือ นี่น่าจะเป็นแบบ รีไซเคิลได้แล้วแหละ ขออนุญาตเปิดไว้เลยแล้วกัน มันคงไม่กินแบตเรามากหรอกมั้ง ไป สิ่งที่เราจะทำลายถัดไปคือไอ้เครื่อง jukebox นี่ครับไอ้เครื่องดนตรีไม่ไหวละ เฮ้ยสบายดิอย่างงี้ไม่ต้องมาเก็บของแล้วครับ ใกล้จะ end game แล้วมั้งเนี่ย เครื่องยนต์เริ่มมาเต็ม ไปเลย เฟรมไคเซอร์ ฉันเลือกไหน เหมือนอยู่นะ โอ้ของเต็มเลย ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ถังแก๊ส อ๋อ มันดูดได้ครับ แต่ว่ามันจะเต็ม โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเยอะไป จะเยอะเกินไป ลงไปข้างล่าง ถังแก๊สไป ชุดนี้นะไป <laughs> มันจะเยอะเกินไป เออ ชุดนี้สองอัน ถังนี้มันขวางทางผมว่ะ ผมแบบรับไม่ได้ว่ะ แต่ว่าห้องนี้ห้ามห้อยของอะ ไป ไปกันต่อ เกมที่ชิลๆมากเลย เออ ข้างหลังเราเรายังดูดอยู่ปะเออดูดอยู่ นี่เป็นบ้านคนแล้วว่ะเฮ้ย แล้วเราจะเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อน พวกเพื่อนเพื่อนผมมาพวกคุณแล้วไปเลย เต็มกำลัง ใกล้จะจบแล้วดิ เราลงมาได้ใช่ปะ มันหมดน้ำมันหมดจานน้ำมันหมด ไปต่อ ถ้าเกิดเรากด stream ในจังหวะที่มันแดงพอดีมันจะแบบไปด้วยความเร็วสูงสุด หยอดหยอดไป เป็นเกมนั่งชิลจริงๆนั่นแหละพูดไปด้วยปิดปากตัวเองไปด้วย วู้ แต่ผมว่าผมทำลายเครื่องจุกบอกไปแล้วนะมันเป็นเพลงในเกมโทษโทษ ตรงนี้มีลมทุกคน ไปเลย ชิวๆละ เห็นอะไรแบบแบบเมื่อกี้ เข่านะครับ ยกขาแล้ว <laughs> เกมยังชิวเลยนะนั้น ตอนแรกว่าจะเล่นเกมแมวให้จบใช่ปะได้ดิ ไม่อยากให้เราเล่นนะได้ดิเริ่มใหม่ก็ได้ ผมรู้สึกว่า ไอตัวเครื่องพัดลมนี้มันน่าจะยังใช้ได้อยู่นะโอ้อะไรนะเต็มเลย ไปแล้วไป ลมแรง หรือว่าลมต้าน ดูไง มาอีกแล้วสินะพายุ เราจะไปให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าเราผมว่าน่าจะต้องเก็บพลังงานแล้วแหละช่วงนี้ ต้องใช้อย่างมากมหาศาล เริ่มเงียบละ พัดลมเราก็ดังแล้วอิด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 ละ <laughs> เฮ้ย จะพอดีไหม ขนาดจอกล้องมันพอดีไหมหรือว่ามันใหญ่เกินไปหรือมันเล็กเกินไป เชื่อพอดีแหละ ให้คิดว่าดีก็ทำไปเออ น่าจะเป็นที่จอดพักรถอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เราก็จะไปจัดของให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะ เข้าไปข้างใน น่าจะต้องใช้เครื่องยนต์แล้วแหละ ไป ไปเลย ดัน เฮ้ยจ้ะ ไป ดัน ตุ้น ตูม เฮ้ยจ้ะ กระตุ้น ตูม เอ้ย เฮ้ยจ้ะ กระตุ้น ตูม <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ในวันที่ฝนตกก็ต้องหาที่จอดรถ แดดไม่ใช่ชน ยา เบียด ของมันเยอะครับ จังหวะนี้ เคลียร์ของก่อนครับ เคลียร์ของก่อนครับ เชียร์ได้เก้าอี้มาด้วยวะ แล้วดิ ขออนุญาตปิดนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ใช้ เปลืองน้ำมันนะครับ เอาละ เราต้องไปข้างบน เอาอีกละ ตกอีกละ เออ ไป ไปชั้นบนสุดกัน เฮ้ย ไม่ได้ ต้องไปข้างหน้าอีกหน่อย อืม ที่จัดมานะ ที่จัดมาทั้งหมดนี่ก็ โอ้ย ไม่ลมแรงจังอะ ลมแรงแบบนี้น่าออกไปปะ ต้องออกไปแล้วปะ นี่ครับ เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ปะ ต้นไม้ปะ ต้นไม้ ของชอบไปละ เพราะว่าต้นไม้คือชีวิตนะครับ ข้างบน ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องใช้พลังงานเนาะ มันก็ยึด แต่ตอนนี้ลมแรงมากเลยอะ ลมพัดไปทางของเราไว้ปะ ถ้าทางนี้แปลว่าถ้าเรากางใบเราจะต้านลมสุดๆไปเลย ปึ๊บ ผมเอาจริงๆนะผมรู้นะ จริงๆผมว่าน่าสนใจนะ แต่แม่งอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ อ่า โอเค เฮ้ยเปิดเปิดเปิดตัวนี้เปิดรถกูไปแล้วรถไปแล้ว เปิด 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 เอา หมอกไงเนี่ย จะมาแล้วรถรถ เดี๋ยวฟัก ไปมันอยากให้เราให้เราวิ่งต่อใช่ไหม ได้ดิ ได้ รถไปแล้วไม่ได้ใส่เบรกมืออีกแล้ว นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ช่องว่างมาแล้วช่องว่างมาแล้ว ขึ้น ขึ้นก่อน เออไป อีบ้าเอ้ยรถกูไปแล้วรถกูไปไกลเลย <laughs> จบแล้ว รถ รถไปแล้ว รถไป รถไปแล้ว ทำไมต้องมาวิ่งไล่รถด้วยเนี่ย วิ่ง จานแดงไม่ใช่จานแดงโทษน้องแดงน้องเสื้อแดงเราวิ่ง วิ่งเลยอย่างนี้ต้องวิ่งอย่างเดียวครับไม่ได้ไม่ไหวแล้ว แล้วพายุก็ต้องมาเดี๋ยว รถกูไปไหนก่อน เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย จริงๆ โอ้ my god พายุเข้าหน้ากูแล้ว เอ้ยรถมา รถกลับมาแล้ว ที่รัก ไป ไป ไปด้วยลมเลยแหละเนี่ยเงี้ยต้องไปด้วยลมแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิดรับแก๊ส รับแก๊สด้วยรับแก๊สมาด้วย เฮ้ย มันไม่หายเราต้องเร่งเครื่องเต็มสูบเอ้ย ทั้งลมทั้งเครื่องแล้วตอนนี้ อันนี้มันทิ้งก่อน ไป วู้ฮู้ หนีพายุ โอ้โหโคตรเร็ว เฮ้ยของจริง ปุ้ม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 ไปเลย ไปปั๊มปั๊ม พลังงานต้องมา ไป ชน แปะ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 เก็บทันตู้มันแหละครับท่านผู้ชมไฟไหม้ห้องกูแล้วชิบหาย ดับไฟ ถังน้ำมันหมดระเบิดหมดแล้วปะเนี่ย มีอะไรฟังบ้างเนี่ยเอานี้ก่อนแล้วกัน การขับชนนี่ไม่ดีจริงๆนะครับแหมใครเขาบอกว่าดีแล้ววะ ใครก็แนะนำให้ไปขับชนซะหน่อย โอเคโอเคเดี๋ยวผม ไปปิดนี้ก่อนครับ อ่ะต่อไปเติมเครื่องนี้แล้วกันเติมแก๊สแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาตอนที่อันนั้นทีเดียว ไปขึ้นไปข้างบน มีปะ เออซูมมาซูมซูมซูม ปุ่มอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ารถกูจะเอาอีกแล้ว รถไม่ได้ใส่ล็อกเดี๋ยว รอด้วยเฮ้ยไม่ให้ไป ไปด้วย จาน เปิด วิ่ง วิ่ง อะไรอ่ะให้อะไรมา ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ หนี โอ้ รอดแล้วใช่ไหม เรารอดแล้วไปเลยเต็มแรง ปัก เอ้ย เหี้ยพังหมด หมดครับอะไรที่เราจัดกันไว้ก็นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าน้ำคือชีวิตอ้า